ในนี้ก็กะเพราแล้วก็สะระแหน่แล้วก็พริกจ้ะ อันนี้ก็มะเขือ แตงกวา มะเขือยาว พริกหยวกจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะ ผักที่เก็บมาวันนี้ อันนี้รอบที่3จ้ะนะ รอบที่3ในถุงนี้ที่ไม่เอาออกคือมันมีใบกะเพราจ้ะนะ ใบกะเพราแล้วก็ใบ เขาเรียกอะไรนะสะระแหน่จ้ะนะ เก็บใบสะระแหน่มาด้วยเนี่ย แล้วก็กะเพราแล้วก็เก็บพริกมานิดนึงเนี่ย ไม่ได้ อะไรนะ ไม่ได้เทให้ดูจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเฉาจ้ะนะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยว ก็จะมี นี่แหละ ก็รอบนี้ก็ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะเพื่อนๆนะ รอบที่แล้วก็ที่ชั่งให้ดูนะ วันนี้ไม่ชั่งไม่อะไรทั้งนั้นนะจะให้ดูอย่างนี้ไปเลย นี่ก็คือจะได้มาประมาณ มะเขือนะ มะเขือก็ได้ประมาณเนี้ยจ้ะ ถาดหนึ่งจ้ะ มะเขือก็จะได้ประมาณถาดหนึ่ง อันนี้คือมะเขือคางกบจ้ะนะเพื่อนๆนะ มะเขือคางกบ แล้วก็พริก หยวกบ้านเราอะจ้ะนะ พริกหยวกบ้านเราไว้ทำน้ำพริกหนุ่มจ้ะ จอยเก็บมาทำน้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวมันจะแก่ก่อนจ้ะ จอยก็จะเอามาทำน้ำพริกหนุ่มเนาะ แล้วก็ไอ้มะเขือยาวนี่ก็คือได้9ลูกจ้ะนะ งวดนี้ก็ได้9ลูกนั่นแหละ ประมาณ9ลูก เพื่อนๆ9ลูกเหมือนเดิม รอบที่แล้วก็ได้9ลูกเนาะ ลูกเนาะ อันนี้ก็ได้9ลูกจ้ะเนี่ย มะเขือยาว ไม่ได้ปลูกขายจ้ะ ปลูกไว้กินเอง รอบที่แล้วก็เก็บมาก็กินกันสักเกลี้ยงแล้วจ้ะนะ กินขนาดเอาใส่ในตู้เย็นเอาไว้แล้ว ช่องฟิตเอาไว้แล้วก็หมดจ้ะ มะเขือคางกบน่ะ จอยเอามาทำซุปให้ลูก มะเขือตอแหลก็กินหมดแล้วจ้ะนะ ลูกสาวจอยกินด้วยไง มะเขือยาวก็ผัด2วันก็หมดเกลี้ยง แตงนี่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นจ้ะ ยังเหลือ แล้วก็มะเขือเทศก็ยังเหลืออยู่ โทษทีเพื่อนๆเอ้ย หิวน้ำคอแห้ง ผลผลิตเก็บรอบ มันก็เก็บหลายรอบแล้วเพื่อนๆอ่ะ เอาจริงๆแล้ว รอบแรกก็ได้ประมาณ 2-3 ลูกนะ รอบที่2ก็ได้ประมาณสัก10 ลูกได้อะจ้ะ10 11 12 ลูกอะไรประมาณนี้นะ รอบที่2แต่ที่ว่าจอยนับว่ารอบไหนที่ว่าจอยได้ผลผลิตเยอะๆอะนะ ก็คือ เก็บรอบที่แล้วอะที่ว่าได้กินแบบอิ่มอิ่มมีพี่มันอะนะ แล้วก็รอบนี้จ้ะ ก็ได้เยอะจ้ะ เหมือนซื้อเขาเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ย ภูมิใจเพื่อนๆปีนี้จอยภูมิใจมากเลย ปีที่แล้วก็ปลูกแต่ก็ไม่ได้ผลผลิตขนาดนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะได้ผลผลิตทุกปี แต่ละปีอากาศมันไม่เหมือนกันเนาะ อากาศมันแบบว่าร้อนไม่มันไม่ได้ร้อนคงที่หรือร้อนตลอดเวลาเหมือนเมืองไทยไง บางปีก็ ไม่ค่อยร้อน บางปีก็ร้อนร้อนเหมือนปีนี้ ก็จะได้ผลผลิต ดีอย่างนี้แหละจ้ะปุ๋ยจอยก็ใส่ปุ๋ยมั่วนะเพื่อนๆนะอย่าถามจอยเลยว่าใส่ปุ๋ยอะไร มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปุ๋ย มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆผสมดิน เหมือนค่า pH อ่ะเพื่อนๆเขาเรียกค่า pH ใครไม่เข้าใจคำว่าค่า pH ของดินหรือการปรุงดิน เข้าไป search ดูใน YouTube ได้เลยนะ ว่าวิธีการปรุงดินไว้ปลูกมะเขือเขาก็จะบอกมาถามจอยจอยจอยจะบอกให้นะ จอยไม่ใช่เป็นคนที่ เรียนรู้ทุกอย่าง จอยผสมมั่ว จอยไม่เคยมานั่งกะไม่ใช่นั่งกะนั่งตวงปริมาณ จอยกะเทเทเทจอยถึงบอกเพื่อนๆไม่ได้นะเพื่อนๆนะ อยากรู้วิธีเขาทำยังไงเข้าไปดูใน YouTube มันมีหลายคนมากที่เขาทำกันนะ เขาให้รายละเอียดดีกว่าจอยด้วยซ้ำไปจอยมันเป็นคนแบบว่าคล้าย ๆ แบบ ทำมั่วเพื่อนๆนะไม่สามารถที่จะให้สูตรใครได้ คือตัวเองเอาตัวรอดได้นะแต่ไม่จำว่าใส่อะไรมั่ง ปุ๋ยจอยก็ใส่มั่วนะหลายตัวมาก ปุ๋ยมะเขือเทศจอยก็ใส่ ปุ๋ยอะไรจอยใส่หมดนะ มีปุ๋ยอะไรก็ใส่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยที่แบบว่าปุ๋ย เคมีอ่ะ จอยก็ใส่ คือใส่ไปทั่วจ้ะ นั่นแหละ กล้าพันธุ์จอยก็เพาะเองจ้ะจอยเริ่มเพาะกล้านะเพื่อนๆนะ เพาะกล้าไอเนี่ยมะเขือคางกบเนี่ย สิ้นเดือนธันวาก็เพาะได้มะเขือคางกบ กับมะเขือไอเนี่ยมะเขือเปราะนะ ให้เพาะ ถ้าเป็นจอยนะจอยเราบอกว่าเอาตัวอย่างของจอยดีกว่าเนาะจอยเพาะ หลังเดือนธันวาจอยก็เพาะแล้วจ้ะนะหลังเดือนธันวาจอยก็เพาะส่วนมะเขือยาวจอยเพาะ ประมาณหลังเดือนกุมภานะมะเขือตอแหลมะเขือยาวอะนะ คือถ้าเพาะกล้าไวมันก็ จะได้กินผลไวอะความคิดของจอยอะ จอยก็เพาะไว้ในบ้านตามริมหน้าต่างอะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ไปเพาะไว้ greenhouse ข้างนอก ถ้าไว้ greenhouse ข้างนอกมันไม่ได้กินหรอกจ้ะนะ มันเป็นน้ำแข็ง เพาะอะไรทุกอย่างก็เพาะไว้ในบ้านนี่แหละ แมงหวี่ก็เต็มคนไหนที่ว่า สามีไม่ให้เพาะเราก็ต้องทำใจนะเพื่อนๆนะสามีจอยโอเคอยู่วางไว้ตามขอบหน้าต่างภายในบ้านได้ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือแมลงหวี่เยอะ การปลูกผักที่นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเพาะข้างนอกแล้วเขาขึ้นต้นมา เจริญเติบโตไม่ใช่ เพราะว่า ในบ้าน greenhouse เราไม่มีเครื่องทำความอุ่นใช่ไหม มันหนาวเป็นธรรมดา เป็นน้ำแข็งเป็นหนาวอะไรเป็นเงี้ย ดินหนาว ดินแข็งรากตายหมดเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน มีหลายคนที่ถามจอยไง แล้วจอยปลูกเยอะๆอย่างนี้จอยไม่ได้ปลูกขายจ้ะจอยปลูกไว้กินเอง จอยไม่แบ่งขายให้ใครทั้งนั้นเพราะจอยลงทุนไปเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจอยก็บอกหลายๆคลิปนั่นแหละว่าจอยอยากจะกินให้อย่าง คือเราปลูกแต่ละทีเราได้ผลผลิตเราอยากจะกินให้เต็มที่นะ แล้วมันเป็นผักที่เราชอบด้วย นั่นแหละนะ ถึงกินไม่หมด จอยก็เก็บใส่ในช่องฟิตแช่แข็งเอาไว้กิน ในช่วงหน้าหนาว มันอาจจะไม่ได้กรอบไม่มันไม่สามารถที่จะมากินกับน้ำพริกได้หรอกเพื่อนๆถ้าแช่แข็งแล้วอะ เนี่ยนะมะเขือคางกบหรือมะเขือเปราะ มะเขือยาวจะไม่สามารถมากินกับน้ำพริกได้ ถ้าจะมากินกับน้ำพริกแบบกรอบๆอย่างเงี้ยนะไม่ได้จ้ะนะแช่แข็งก็ต้องเข้าใจว่าคำว่าแช่แข็งด้วยนะเพื่อนๆนะ อย่ามาคิดว่าแช่แข็งแล้วเอามากินกับน้ำพริกได้เลยไม่ได้จ้ะคุณเอาไปนำไปประกอบอาหาร เช่น แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด คุณเอานำไปซุปทำเป็นซุปมะเขือนะเพื่อนๆนะน้ำพริกมะเขือ เอาไปผัดอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันต้องไปผัดอยู่แล้ว จริงไหมมันก็จะไม่กรอบเหมือนที่เราไปเก็บมาจากต้นหรอกธรรมดาคำว่าของแช่แข็งต้องเข้าใจ ส่วนมะเขือตอแหลจอยไม่เคยเอาแช่ช่องแข็งนะเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะกินหมด เพราะว่ามัน มะเขือตอแหลนี่คือ แช่ไม่แนะนำให้แช่ช่องแข็ง เพราะว่า พอออกมาแล้วเรากินกับน้ำพริกมันไม่มี feeling ที่แบบ กรอบนะกรอบหวานเหมือนที่เราเก็บมา กินสดๆแต่แบบว่าแนะนำมะเขือยาวมะเขือคางกบมะเขือเปราะโอเคได้ หรือมะเขือพวงอะได้นะ แต่มะเขือจะไว้กินกับน้ำพริกแบบนี้ไม่แนะนำจ้ะเพื่อนๆส่วนนี้จอยก็จะมาทำน้ำพริกหนุ่มแล้วก็เก็บใส่ช่องแข็งแข็งเอาไว้จ้ะอันนี้เดี๋ยวจอยก็จะเอาเดี๋ยวจอยก็กินหมดจ้ะไม่เหลือเก็บอยู่แล้ว อันนี้คือเดี๋ยวจอยก็ทำ ชุบไก่ ชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปิ กินกับน้ำพริกอย่างอื่นก็ได้ แตงนี่ก็คือเอามาตำเอามาทำผัดเปรี้ยวหวาน เอามาผัดใส่ไข่เอามาทำข้าวผัดได้หมดนะ ส่วนนี้ก็คือแฟนจอยชอบไงมะเขือเทศอะคือแฟนจอยชอบจอยก็เลยปลูก นะจอยก็เลยปลูก น่าจะก็คือจอยก็ไม่รู้จะบอกยังไงจอยก็บอกหลายคลิปนะว่าจอยไม่ขายไม่ขายบางทีเพื่อนๆบางท่านก็ยังถามอยู่นะขายจ้าอยากจะซื้อไปซื้อกับคนที่เขาขาย สาเหตุที่จอยไม่ขายคือ พอซื้อแล้วปุ๊บเราชั่งกิโลขายเราคิดตามเหมือนร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะเพื่อนนะเหมือนร้านไทยร้านจีน หรือตามร้านอินเดียเราจะคิด คิดตามราคาเลยแล้วไม่คิดว่าจะมาให้โอ้ราคาถูกๆด้วยกันไม่ใช่แต่จอยลงทุนเยอะจอยก็ต้องคิดตามราคาที่เขาขายในที่นี่นะจอยซื้อไปแล้วก็ชอบติกันหนึ่งคือ ชอบติ ซื้อไปแล้วชอบติว่าได้น้อยแพงได้น้อยนี่แหละสาเหตุทำไมจอยไม่ขายจอยจะบอกอีกรอบไม่ขายจ้ะนะจอยจะบอกให้เข้าใจกัน อยากซื้อไปซื้อตามแม่ค้าที่เขาปลูกขายจะมีเยอะแยะในอังกฤษเนี่ยนะเขาก็ราคาเขาก็ต้องชั่งอ่ะเพื่อนๆต้องชั่งขายเขาไม่มานั่งคิดว่าเป็นคนไทยแล้วให้กันเยอะหรอกเขาการลงทุนที่นี่มันแพงการลงทุนที่จะปลูกนะการปลูกผักปลูกอะไรมันแพงเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าไปหว่านแล้วก็งอกนะจะกินอะไรเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาก็กว่าจะได้แต่ละต้นเพื่อนๆนั่นแหละจอยก็บอกเนาะบอกหลายรอบเพื่อนๆก็ยังมาถามนะจอยใน inbox อยู่ นะจอยก็ ไม่รู้จะตอบไงก็คือตอบแล้วตอบอีกตอบแล้วตอบอีกคำเดิมเนี่ยจะย้ำคำเดิมนะ เก็บเอาไว้กินเองจ้ะนะ กว่าจะปลูกได้ แต่ละลูกเก็บเอาไว้กินเองดีกว่าไม่อยากมีปัญหาเรื่อง การซื้อขายกันจอยจะบอกไว้แค่นี้ไม่ชอบในการซื้อขายแล้วมีปัญหา ลูกค้างี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบจ้ะแล้วจอยไม่อยากเป็นแม่ค้าด้วยไม่อยากไม่ไปนั่งทะเลาะกับใครจ้ะนะ สู้ดีเราก็อยู่อย่างเงี้ยแหละปลูกกินเองสบายใจ เหลือจากกินนะ ตู้เย็นเราก็มีก็ใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ทำซุปมะเขือเก็บใส่ถุงแช่ช่องฟิตหรือจะไม่งั้น ก็ ทำอย่างนี้เลยสดๆอย่างเงี้ยพาแช่น้ำเกลือ ให้มันสะเด็ดน้ำเอาใส่ในตู้ไว้นะ บางคนก็เอาไปลวกจอยทำสองวิธีปีที่แล้วจอยก็ลวกน้ำแป๊บหนึ่งนอกน้ำเย็นแล้วก็แช่แข็งนะจอยทำเป็นสองวิธีจอยทำทุกอย่างนั่นแหละที่จะเก็บแช่แข็งได้อะนะ โอเคเพื่อนๆมันก็จะยาวแล้วนะนั่งบ่นแพร่มไปเนี่ย นะ อธิบายคลิปนี้มาให้ดูผักรอบที่3แล้วก็นั่งอธิบายว่าทำไมไม่ขายนะก็จะรู้แล้วเนาะว่าทำไม ไม่ต้องให้บอกเยอะหรอกเพื่อนๆบอกทุกคลิป เนาะก็ยังถามทุกคลิป บอกว่าไม่ขายไม่ขายก็ต้องถามทุกคลิปอยู่เพื่อนๆเอ้ยจอยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย